Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิบฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์รายการฟุตบอลเดินสายในอเมริกานะครับ ชื่อว่ารายการ Turkey Cup นะครับ จัดโดยเมืองแฟร์แฟกนะครับ ชิงเงินรางวัล ห้าร้อย เหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งทีม Thai virginia fc นะครับ ก็ได้ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันนะครับ อากาศในวันที่แข่งขันนะครับ สอง องศาเซลเซียสนะครับ หนาวมากนะครับผม และการแข่งขันนั้นก็จะแบ่งเป็น แปด กลุ่มนะครับ เอาที่หนึ่งและที่สองเข้าไปนะครับ โดยจะแข่งวันเดียวจบนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าไม่ง่ายนะครับผม อันนี้เป็นไฮไลท์นัดแรกนะครับ จะมีให้ดูบางส่วนนะครับผม ซึ่งผมวิวฟิบฟับนั้นก็ได้เล่นอยู่ในทีม Thai virginia fc นะครับ อันนี้เป็นจังหวะยิงนะครับ ซึ่งเกมแรกนั้นก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้นะครับ พี่เอิร์ธครับ ยิงฟรีคิกเข้ามาเตะติดไปนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ ก็ไทยเวอร์จิเนียเอาชนะไปด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม นะครับผม และเกมที่สองนะครับ ไทยเวอร์จิเนียนั้นเจอกับทีมสไตรเกอร์ อันนี้เป็นจังหวะยิงประตูลูกแรกนะครับ น้องหมูนะครับ ยิงประตูเข้าไป พอตอนได้ลูกแรกแล้วก็เล่นง่ายนะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่ยิงตัดเข้าไปลูกนี้ ซึ่งทีมนี้นะครับ จะเป็นคนฮอนดูรัสนะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับนี่ครับ จังหวะนี้ยิงเข้าไปนะครับ นำเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับได้การยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูรับไปได้นะครับ และครึ่งหลังนะครับ ก็มาได้อีกหนึ่งลูกนะครับ จากจังหวะที่จ่ายบอลผิดพลาดของกองหลังนะครับ ตัดเข้ามาเจ้าโฮให้เจ้าหมูนะครับ ยิงติดมาเข้าทางเจ้าโฮนะครับ ยิงลูกนี้ไม่เหลือนะครับ ไทยเวอร์จิเนียเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ นะครับ ซึ่งทำให้ไทยเวอร์จิเนียนั้นสามารถเข้ารอบ แม้ว่าจะเหลืออีกนัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งนัดนี้นะครับ ทีมคู่แข่งนั้นต้องการชัยชนะนะครับ ส่วนไทยเวอร์จิเนียนั้นก็ลอยลำไปแล้วนะครับ
ไม่ผมต้องเก็บไว้บ้างแหละแหม
ก็เลยไม่ได้จัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงไปนะครับ ให้โอกาสตัวสำรองนะครับ ได้ลงไปเล่นนะครับ ส่วนทีมสีเหลืองนั้นต้องการชัยชนะเพื่อการเข้ารอบนะครับ ผลก็จบตรงที่ สีเหลืองชนะไป ห้าต่อศูนย์ นะครับ ซึ่งผลออกมานะครับ ไทยเวอร์จิเนียก็เข้ารอบเป็นอันดับที่สองนะครับ สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบครั้งแรกในการแข่งขันบอลเตอร์กีครับเลยนะครับผม ซึ่งในรอบ สิบหก ทีมนะครับ ไทยเวอร์จิเนียนะครับได้บายจากทีมเวอร์จิเนียยูไนเต็ดนะครับ เนื่องจากเวอร์จิเนียยูไนเต็ดนั้นมาผิดเวลานะครับ ทำให้ไทยเวอร์จิเนียนั้นสร้างประวัติศาสตร์นะครับ เข้ารอบ แปด ทีมเป็นครั้งแรกนะครับ งานนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนระหว่างรอเล่นรอบ แปด ทีมนะครับ
นี่นะครับหนาวมากๆเลยนะครับผมต้อง สร้างความอบอุ่นให้กับตัวเองนะครับ ต้องอบอุ่นร่างกายนะครับผม ไม่งั้นขาแข็งแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่รอบแปดทีมแล้วนะครับอันนี้เป็นรอบสิบหกทีมก่อนนะครับผม จะเป็นไงกันเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ
รอบ แปด ทีมนะครับ ไทยเวอร์จิเนียพบกับทีม Atlas All Star นะครับ เป็นทีมสัญชาติโมร็อกโกนะครับ ซึ่ง เกมนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าแรงนั้นแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ แต่ก็จะใช้การชิงจังหวะกันนะครับ
ซึ่งเราจะต้องคิดไว้หลาย ๆ ชั้นนะครับ เพราะคู่ต่อสู้จะอ่านเราตลอดนะครับ
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ จ่ายไปหลุดนะครับ แต่ว่ากองหลังนะครับทำฟาวล์นะครับ แต่กรรมการไม่ให้ฟาวล์นะครับ ลูกนี้ นะครับ ก็จะมีจังหวะที่ชิงจังหวะกับกองหลังนะครับ บอลโมร็อกโกนะครับ ค่อนข้างจะแข็งเลยนะครับ กองหลังก็คือ เล่นหนักนะครับ แล้วแรงเขาก็ดีแล้วนะครับ เป็นบอลชิงจังหวะจริงๆนะครับ นี่นะครับ บอลมาเข้าทางนะครับ แต่เขาก็ยังชิงจังหวะเอาบอลไปได้นะครับ ซึ่งลูกนี้นะครับ น่าจะเป็นลูกที่จะได้ประตูนะครับ จากเจ้าโฮนะครับ แตะหลบไปนะครับ แต่ยิงติดนะครับ ถ้าลูกนี้ยิงเข้าก็จะตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ว่าก็ทำไม่ได้นะครับ ไทยเวอร์จิเนียพ่าย Atlas All Star ไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ นะครับ จบเส้นทางในรอบ แปด ทีมนะครับผม ซึ่ง Atlas All Star นั้นเข้าไปก็ไปแพ้ Free Agent เอฟ ซี นะครับ ทำให้ Free Agent เอฟ ซี นั้นเข้าชิงและคว้าแชมป์นะครับ ด้วยการชนะ ทีมคู่แข่ง หนึ่งต่อศูนย์ นะครับผม และต้องขอชื่นชมหัวจิตหัวใจของทีม Thai virginia fc นะครับ ที่เริ่มเล่นกันมาตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับ ถึง หกโมงนะครับผม และครั้งหน้าผมวิวฟิบฟับจะมาแชร์อะไรกัน โปรดติดตามนะครับ ครั้งนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ